อมให้แฟนอ่ะแฟนคนปัจจุบันอ่ะ
อืม
ตั้งแต่นครปฐมอ่ะจนถึงพิจิตร
มี plan ที่อาจจะมีลูก
เรารู้สึกว่าโลกอ่ะมันใจร้ายกับเรามากเลยอ่ะ
อืม
จนเราแบบอยากจะตายอย่างเงี้ยคนอื่นไม่เห็นว่าเราอ่อนแอคนอื่นคิดว่าเราทนได้
Hello and welcome to I Can Teach นะคะชื่อรายการหนูเองค่ะยินดีต้อนรับพี่ปิงลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะ ว้าว คือตั้งแต่เปิดรายการมานะคะ ไม่มีใครเคยใส่มงกุฎมารายการนะคะ
อ่าฮะ
ช่วยเล่าถึงมงกุฎมงนี้หน่อยได้ไหมคะ
มงกุฎอันนี้นะคะเป็นมงกุฎของมิสขี้เมานะคะเป็นมงกุฎที่มีความหมายสำหรับเวทีมิสขี้เมามากๆเพราะว่าเป็นการคัดสาวงามนะคะที่
โอ้ค่ะ
ตัวมงกุฎนะคะจะประกอบไปด้วยตัว A
อ่า
อ่าเป็น เอ เอ เห็นไหม
เอออ๋อใช่หนูว่าต้นคริสต์มาสใช่หนูว่าต้นคริสต์มาส
ใช่เป็นรูปตัว A ใช่เป็นรูปตัว A เออ
ตัวเอละ
อ่าเป็นเอมกับเอื้อก็จะเป็นอักษรย่อของเจ้าของบ้านเขาแล้วก็เพชรที่มันเป็นสีน้ำตาลอันนี้ก็
ค่ะ อืม เพชรจริงเลยเหรอคะ
ใช้อันนี้เป็นก้อนไดมอนด์นะคะ
Oh my god
มงกุฎจริงที่มีมูลค่า
อุ้ยมันแพงมากเลยถ้าเกิดพี่ไปแล้วมีคนขโมยอ่ะพี่ไม่กลัวเหรอขี่สักคำไหม
ไม่กลัวพี่ต่อยได้ประมาณหนึ่งพี่ก็ยื้อได้ถ้ามันจะเอามงกุฎพี่ก็ยื้อได้แป๊บหนึ่ง
โอ้โหพี่อุตส่าห์เป็นเกียรติมากที่ใส่มานะคะแล้วนี่นะคะคือมิสขี้เมาคนล่าสุดเลยนะคะเป็นคนที่ได้มงนะคะนี่นะคะวู้
ดูดูไม่ค่ะ อืม
โอเคหนูขอถามเรื่องนี้เลยดีกว่า
อ่ามา
ขอเล่ามิสขี้เมาให้หน่อยนะคะว่าเป็นอะไรสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก
เออสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะคะก็ไปหา search เอาถ้าใครจะมาประกวดมีขี้เมา
ต้องมี require requirement อะไรอะ
อ่ะคนที่จะมาประกวดมีขี้เมาได้นะก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองเราจะมาแต่ความมั่นใจไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องแบบว่ามาด้วยความพร้อมหลายๆอย่างเพราะว่าบ้านของคุณเอมเนี่ยเขาก็ยังมีความแบบ standard ของนางงามอยู่ก็คือต้องแบบเดินดีสวยมั่นใจเพราะว่านอกจากเวทีนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไปมีฟาบูเลอร์ฟาบูเลอร์ก็คือ
ค่ะ อืม
Miss Fabulous ของพี่ไบอันตาลอ่าแล้วจะเป็นตัวแทนส่งไปประกวดอ่าฮะ
อ่าอ่า โอ้ I love it โอเคพี่หนูได้ข่าวมาว่าพี่เป็นมือตบคือหนูงงกับคำว่ามือตบมากคืออะไรคะ
มือตบอ่ะมันเป็นตั้งแต่เด็กเพราะว่าเพื่อนเราเป็นผู้หญิงหมดเลยเป็นกลุ่มแบบกลุ่มชะนีแบบสวยๆอ่ะเขาจะ
อืม เพราะว่าคนสวยเขาทำให้คนหมั่นไส้แล้วเขาหมั่นไส้คนอื่นหรือเป็นไงมันมีบีฟกันอย่างเงี้ยหรอ
อ่าอ่าแต่เราจะบอกเพื่อนว่าห้ามหาเรื่องคนอื่นต้องปกป้องเพื่อน
เป็น ก็เลยเป็นมือตบ
ใช่ก็เลยต้องเป็นมือตบ
เคสไหนที่ต้องได้ตบจริงๆ
คือจะมีเคสหนึ่งที่ มันหมั่นไส้กันมากๆหลายปีแล้วแต่มันแบบไม่เคยสบโอกาสแบบได้ตบสักทีหนึ่ง
จริงเหรอไม่สบโอกาสที่ได้ตบสักทีนึง
ใช่คือมันไม่ได้สบเพราะเพื่อนอะติดตัวเราตลอดเลยแต่พอวันหนึ่งเพื่อนไปกับผัวไปกระชากออกจากร้านผัดกะเพราเลยสภาพคนกำลังกินกะเพราแล้วโดนตบหัวจานกระเพรากะเพราแตกไปหมดได้สักพักหนึ่งยายน้อยเอาอีโต้ขว้างแยกเพื่อนโทรมาบอกเราบอกว่ามึงกูโดนตบที่ร้านยายน้อยเนี่ยมาหน่อยก็เลยไปบุกบ้านมันบุกบ้านมันแล้วทีนี้ปุ๊บพอไปถึงอ่ะ กระเทยก็ปีนเข้าไปล็อกประตูบ้านแต่มันล็อกจากข้างในมันไม่ได้ล็อกแบบแม่กุญแจอ่ะ เชื่อป่ะกระเทยลุมเตะประตูอ่ะ ตรงกลางประตูโบเข้าไปเลยอ่ะกระเทยก็บิดกุญแจเอ้ยบิดอันเนี้ยได้อ่ะ
โคตรน่ากลัว โอ้ my god อ่ะ
Here's Johnny.
โคตรน่ากลัวจริงๆนะหนูขอโทษดิคนที่เคยพูดฉันกลัวกระเทยนี่คือเป็นเคสนี้ปะวะ
พอเปิดลูกบิดได้อ่ะอีชะนีเพื่อนนางอ่ะกระโดดจากชั้นสอง <laughs> ลงมา ดีโชคดีมากเลยที่วันนั้นนั่นนี่อยู่ข้างนอกอีชะนีปีนออกมาปุ๊บเราตบอยู่ข้างนอกเพราะเราไม่กล้าเข้าไป <laughs> แต่มีอีข้างบ้านตะโกนว่าตำรวจมาพอมาตำรวจมากระเทยก็แบบปีนกันออกมา ขับรถกลับไปตื่นเช้ามาปุ๊บตำรวจมาเคาะบ้านกูอีกแล้ว มาเคาะบ้านเมื่อวานไปทำอะไรกันมาไปโรงพักให้หมดรวบพวกกูไปโรงพักเลย
พี่เริ่มแบบว่าอุ้ยฉันอยากจะตัดสินใจสมมติว่าทำนมอะไรอย่างเงี้ยมีคิดยังไงบ้างมี process ยังไงบ้าง
กระเทยมันอยากสวยตั้งแต่เด็กภาพฝันของกระเทยอ่ะค่อนข้างชัดเจนมากว่าจะต้องทำนมต้องสรีระเหมือนผู้หญิงต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ก็เลย
อืม
ตั้งใจทำงานตั้งใจเก็บเงินตั้งใจแบบไปทำงานไต้หวัน เงินเดือนละสองหมื่นทำหกเดือนได้แสนสองทำทุกๆอย่างให้ตัวเองแบบดีขึ้นเพราะว่าคติประจำใจว่าถ้าเราสวยอะโอกาสมันก็จะมา
อืม อือฮึ
เราก็จะสบายเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องจริง
อืม
ในโลกใบนี้
พี่รู้สึกว่าในการทำงานหรือการใช้ชีวิตอะมันมีคือ moment ที่แบบว่ามีคนมาว่ามาล้อหรือทำให้เราแบบหมดกำลังใจบ้างไหมถ้าเกิดเป็นเรื่องอย่างเงี้ย
คือโดนบูลลี่หมดเลยทั้งร่างกายอะ
แล้วเรา handle มันยังไงอะกับเรื่องนี้กรณีคนมาดูบางทีเขาก็เคยโดนบูลลี่บางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เรามองกระจกแล้วเรารู้สึกว่าเราก็สวยก่อนจะออกจากบ้านกูก็เช็คตัวเองว่าเราก็โอเค
อือฮึ
กับลุควันนี้เราโอเคกับทรงผมแบบนี้เราโอเคกับการใส่เสื้อผ้าสีนี้อะไรเงี้ย
อือฮึ
คนอื่นช่างมันเลย
อืมเออไม่ต้องแคร์หรอกบางคนแบบพูดแล้วไม่ได้ช่วยอะไรแค่อาจจะทำให้เรามัน negative อะเนาะ
เออ
เออเออแล้วหนูมาถามเรื่อง Sex หน่อยพี่มี Sex อะไรแปลกๆที่พี่เคยทำในชีวิตบ้างที่พี่ว่าแปลกที่สุด
พี่อมให้แฟนอ่ะแฟนคนปัจจุบันอ่ะ
อืม
ตั้งแต่นครปฐมอ่ะจนถึงพิจิตรนครปฐมอ่ะจนถึงพิจิตร ก็อมแล้วก็อยู่ตอนมันจะเสร็จก็อมลากตั้งแต่นครปฐมไปนู่นเลยจนถึงพิจิตรเลย
การอมที่ดีมีเทคนิคอะไรบ้างสักนิดจะหน่อย
ปิงรู้สึกว่ามันจะต้องสัมผัสทั้งหมดในปากแต่ต้องไม่ใช่ฟัน
อือฮึ
<laughs> นึกออกปะ
อืม อืม
สัมผัสทั้งหมดในปากก็คือแบบต้องกระพุ้งแก้มต้องลิ้นเหงือกหน่อยเออมันจะต้องแบบทั้งหมดในร่างกายพี่ก็จะแลบลิ้นออกมาด้วยนะตอนอมเคย
อือฮึ จริงเหรอเฮ้ยเออเออมันแล้วมันแล้วมันแตกต่างกันยังไงอะคือปกติโอคนอมมันจะโอะอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่คือแบบ
ใช่ มัน อ่าอย่างนั้น
โอเคยังไง
มันจะเออผู้ชายชอบนะทำมันเล่นนะ
เฮ้ยยังไม่เลยลอง
เออไม่แต่ติช่ามันเจอใหญ่เกิน ไม่ไม่มันมันจะแบบอู้อะไรได้ไงนึกออกปะแต่ถ้าแบบว่า
ไม่แต่ว่าแต่ผู้ชายเขาไม่ชอบหรอที่เรามีความแบบเออน้ำตาออกมานิดนึงว่าโอ้ my god มันมัน
เลยเราต้องมองด้วยไงเราต้องมองเวลาอมแล้วมองเนี่ยผู้ชายจะเสียวมาก
หนูก็อมก็มองเหมือนกัน
อ่ะเห็นป่ะ
ไม่แต่ว่าบางทีถ้าอมอย่างนี้มันจะเหมือนผีไปมันต้องมีแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะแล้วก็อมบ้างไม่อมไม่ดูบ้างดูบ้างไม่ดูบ้างปะที่ดูตลอดไหม
เราอย่าไปดูตลอดแล้วมันดูเป็นคนโรคจิตนึกออกปะเราจะแบบ อย่างเงี้ยมันจิตไปหน่อยนึกออกปะ เตงเธอบีผู้ชายบีบคอเลยนะนึกว่าเราเป็นอะไรโอ้เป็นไรจะทำแบบนี้ผมกลัวไปหมดแล้ว
พี่อ่ะเหมือนกับว่ามี plan ที่อยากจะมีลูก
ใช่
ช่วยเล่าหน่อยค่ะว่ามี plan อะไรยังไงคะ
คือปิงเนี่ยคบกับแฟนมาเนี่ยสิบเอ็ดปีแล้ว
อืม
แล้วสิบเอ็ดปีเนี้ยที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมันผ่านในเรื่องแบบเหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองกันมาเขายังเป็นผู้ชายที่น่ารักกับเราแบบเสมอเลยตั้งแต่วันแรกขนาดมันไปมีคนอื่นมันก็ยังวางเสื้อผ้าให้พี่เหมือนเดิมเลย
อืม
แต่มันไม่ใช่เรื่องดีนะอย่าไปทำอย่าไปหาทำกันนะ
อือฮึ
มันจะมีผู้ชายสักกี่คนที่มันจะแบบมีความเป็นเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายขนาดเนี้ย
อือฮึ
นี่เชื่อเลยว่าน้อยมากที่ผู้ชายทำแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีนะอ่ะผ่านด่านแรกละเพราะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายแล้วเขาไม่เคยไล่เราเลยไม่เคยพูดให้เราแบบเจ็บช้ำน้ำใจขนาดเราแบบทำอะไรรุนแรงกับเขาแบบลงมือลงไม้กับเขาเขายังไม่เคยแบบ
พี่ก็คือยังไม่ได้หยุดตบตรงนั้นนะ
<laughs> เคยแบบตอนที่เราทำใจไม่ได้จับผัวจับผัวได้อะตอน
อ่าเล่ามาดิ
ตอนนอกใจใช่ปะ
เออเออ
นอนอยู่ฝันว่ามันไปเอากับคนอื่นกูตื่นมาผัวนอนอยู่กูร้องไห้ ไม่ตื่น เฮีย เป็นตบ
เขาเขาแบบคุณนอนอยู่ แล้ว
ปัวผัวก็ตุสะดุ้งตื่นขึ้นมา
โอ้ my god เล่นละครต่ออ่ะ
แล้วเราก็ร้องไห้ไม่แต่เขารู้แล้ว
มาเป็นเรื่องนี้
เขารู้ว่าเราเป็นเราไปไหนจากคำว่าแบบผัวนอกใจไม่ได้เลยอะ
อืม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 
นึกออกปะเขาก็เห็นเราแบบร้องไห้เขาก็กอดเราแล้วเขาก็บอกว่าเขาขอโทษคือเขารู้ตัวเองแล้วว่าที่เราเป็นแบบนั้นนะเพราะอะไร
อืมอืมอืม
ฝันทุกคืนจนแบบเกลียดตัวเองอะเกลียดตัวเองว่าแบบทำไมถึงไม่หายไปทำไมถึงแบบยังหยุดเออทำไมถึงยังรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย
ยังรู้สึกอย่างนี้อยู่อ่ะ อืม
คือถ้าอยู่กับผัวไปอีกอะ คือต้องฆ่ากันแน่เลยอ่ะคือต้องแบบเกิดอะไรแบบนี้คือคือเกลียดตัวเองไปแล้วตอนนั้นอ่ะก็เลยเลิกแต่เขาไม่เคยเลิกกับเราเลยทุกบอกทุกช่องทางแต่บอกฝันดีทุกวันเลยอ่ะ
อืม
เรามาเปิดดูแบบเบอร์เก่าอ่ะผัวส่งข้อความหาเราทุกวันเลยอ่ะ
อืม อืมแล้วระหว่างนั้นพี่ก็คิดถึงเขาใช่ไหมแต่ว่าก็พยายาม move on ปะ
ก็ คุยกับคนอื่นพยายามแบบเรียนรู้ว่าการที่แบบผู้ชายได้เจอกับคนอื่นมันเป็นยังไงแต่การแยกกันอ่ะมันทำให้รู้สึกได้เลยว่าแบบเหมือนเขาก็พิสูจน์ตัวเองว่า
อืมอืม
เขาเลือกเรา
อืมอืม
ก็เลยกลับมาคบพอผ่านเหตุการณ์อันนั้นมาได้ปุ๊บอะเราก็เลยตัดสินใจว่าต้องให้อภัยเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นขอพูดเรื่องนี้นิดนึงพอคนมันเหมือนกับทำผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องนอกใจนะถ้าเกิดจะ
อืม
move on ต่อแล้วถ้าเกิดไม่ให้อภัยอ่ะมันก็จะเป็นปัญหาไปตลอดเหมือนกับ
อืม ใช
ที่
่
ต่อให้เขาไม่ได้เป็นนอกใจใหม่อ่ะแล้วกูเป็นผีบ้าคนเดียวความสัมพันธ์มันก็
อืม
toxic ไปเรื่อยๆคือถ้าเกิดจะให้อภัยให้อภัยถ้าเกิดไม่ให้อภัยก็ต้องหยุดอ่ะถ้าเกิดรู้ว่าให้ไม่ได้ก็คือหยุดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ไปไปหาตัวตนกันใหม่หรือถ้าเกิดกลับมาวันนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ
อืม
ผ่านตรงนั้นมากลับมาคบกันนะเราให้อภัยเขาเต็มร้อยแล้วอะ
อืม
เราก็ผ่านเรื่องราวอื่นๆอะมาอีกจนมาเจอเรื่องซึมเศร้า ของตัวเราเองที่เราทำแต่งงาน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 แล้วก็ห่างกับเขาแบบห่างห่างห่างเรารู้สึกว่าโลกอะ มันใจร้ายกับเรามากเลยอะ
อืม
จนเราแบบอยากจะตายอย่างเงี้ยมันอยู่ดีๆมันก็เกิดภาวะแบบตายจากข้างในเหมือนกลายเป็นว่าพอเราเข้ามาอีกสังคมหนึ่งปุ๊บอะถ้าเราดีใจมากเกินไปอะมันก็น่าเกลียดมันเลยแบบเก็บอาการพวกแบบเนี้ยเอาไว้ในใจ จะอยากร้องไห้มากเลยแต่ถ้าร้องไห้เป็นคนไม่เก่งละ ต้องไม่ร้อง
อืม
ต้องเข้มแข็ง
มันเริ่มมาเป็นอย่างนี้เพราะว่าด้วยความเครียดหรือเพราะอะไรอะคะพี่ทำไมพี่รู้สึกว่าทำไมฉันแสดงความรู้สึกไม่ได้
นะ เพราะเรารู้สึกว่าการแสดงอะไรของเรามากๆมันทำให้คนอื่นรู้สึกแบบรู้ว่าเราเป็นคนอ่อนแอ แล้วเราก็จะเป็นคนที่โดนเอาเปรียบเหมือนอย่างที่บอกว่าเวลามีคนบูลลี่เราคือเราช่างมันอะแต่เสียใจ
อืม
คือไปปรึกษากับแพทย์มาใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นภาวะกลายเป็นคนแบบตายจากข้างในอะ
อือฮึ Oh my god
เออไม่ยินดีไม่ยินร้าย
Fun fact.
ภาวะสิ้นยินดีคืออาการที่ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่มีอารมณ์ร่วมหรือมีความรู้สึกอะไร ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความรัก หรือแม้แต่ Sex เป็นความผิดปกติทางอารมณ์ หรือที่เรียกกันว่าภาวะซึมเศร้านั่นเองค่ะ สาเหตุของภาวะสิ้นยินดีเกิดได้จากหลายปัจจัย เช่น เกิดจากอาการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีในสมอง หรือการป่วยทางใจหลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง และการใช้สารเสพติดต่างๆ ภาวะสิ้นยินดีจากคำบอกเล่าของผู้ป่วย พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยรับรู้ถึงความรู้สึกที่ว่างเปล่านี้ แต่ไม่สามารถสลัดอารมณ์นี้ออกจากตัวได้ จากงานวิจัยพบว่าผู้ป่วยจากภาวะสิ้นยินดี มีความคิดที่จะฆ่าตัว มากกว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้า เนื่องจากไร้ความรู้สึกทำให้ไม่กลัวที่ต้องเผชิญหน้ากับความตาย ดังนั้นใครที่เผชิญปัญหานี้อยู่นะคะ หรือว่าภาวะสิ้นยินดี ก็ควรรีบพบจิตแพทย์ให้เร็วที่สุด หรือไม่ก็ขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวที่รักคุณและก็แคร์คุณนะคะ
อือฮึ
โชคดีที่คนรู้จักอ่ะเขารู้จักกับคุณหมอจิตจิตเวชเขาก็เลยให้แบบสอบถามมาแบบแบบสอบถามที่ เขาให้เรามาแล้วเรารู้สึกว่า เราช็อกมากๆเลยอ่ะ
อืม
คือตอนเนี้ยอยากเห็นใครยิ้มไหม มันมืดหมดเลยอ่ะ เรามองไม่เห็นแม้กระทั่งตัวเองที่เราจะยิ้มได้เลยอ่ะ มองไม่เห็นแบบ ลูกหลานมองไม่เห็นแฟนมองไม่เห็นแม่มองไม่เห็นใครเลยอ่ะ เราเข้มแข็งกับทุกอย่าง ไปหมดเลยเหรอ คนอื่นไม่เห็นว่าเราอ่อนแอคนอื่นคิดว่าเราทนได้คนอื่นคิดว่าใครจะพูดกับเรายังไงก็ได้จะทำยังไงกับเราก็ได้เราเข้มแข็งแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเราเจ็บเก็บเอาไว้อยู่คนเดียว มันเลยทำให้แบบตัวเองอ่ะเหมือนพอมันได้จุดระเบิดอ่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นภาวะแบบลอยเขาเรียกว่าลอย
อืม
เคยขึ้นไปดาดฟ้าสองรอบแต่ไม่รู้ตัวเองเลยรู้ตัวเองอีกทีนึงคือแบบจะก้าวไปแล้วอะ อืมรอบแรกไปอะ เพื่ออยากรู้ว่าอยากจะตายไหมรอบแรกนะ
อืม
รอบสองขึ้นไปอีกแย่มากๆเลยนะกับการที่เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเราอะจะรับได้ไหมถ้าวันหนึ่งเราตายแล้วมีคนคิดถึงเราแค่ สามวัน
มันเป็นอะไรที่พี่โหยหาหรือเปล่าคะคือนะตอนนั้นที่แบบว่าแม่งแบบรู้สึกว่าไม่มีคนรักหรือรู้สึกเหมือนกับว่าอยากได้แบบให้เขา appreciate เราเพราะเราเหนื่อยมาขนาดนี้เหมือนกับไม่มีใครมาเข้าใจจุดที่เราอยู่หรือเปล่าคือมันเป็นเหมือนกับเราคือเหมือนกับร่างกายเราข้างในเรียกร้องอะไรสักอย่างแต่เราอาจจะพูดมันออกมาไม่ได้อะมันเลยไม่ถูกพูดออกมา
อืม เออมันกลายเป็นแบบว่าเราเราอยากได้แต่เราไม่เคยขอ เพราะเราเห็นว่าคนอื่นน่ะสำคัญกว่าตัวเองไงทีเนี้ยพอรู้ว่าตัวเองเป็นแบบนี้ปุ๊บอะ แฟนเราอะมันก็โทษตัวเอง ถ้ามันเป็นความสุขให้เราไม่ได้อะมันก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีค่าอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นนะเราไม่ได้นึกถึงแฟนเลยไม่ได้นึกถึง
อืมอืม
ไม่ได้นึกถึงเขาจริงๆอ่ะมันเป็นภาวะที่มันเกิดจากตัวเองมันไม่ได้เกิดจากคนรัก แต่มันเป็นทั้งหมด คนรอบข้างทั้งหมด เขาก็เลยบอกว่ามีลูกไหม ถ้าไม่รักใครแล้วบนโลกใบนี้เขาเชื่อว่าเราอ่ะ จะเป็นแม่คนได้ พอเราแบบ ทำเพื่อคนอื่น มาตลอดเลยตั้งแต่เด็กมันเป็นอะไรที่แบบ มันดึงเรากลับมาอีกอย่างอีกทีหนึ่งว่าเหมือนเราลืมตัวเองไปแล้วเราก็ลืมเขาไปด้วย
อือฮึ อือฮึ
อืมถ้ามีอ่ะมันต้องเจอกับอีกหลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นแค่แบบลูกเกิดมาได้
อือฮึ ค่ะ
แต่เขาเกิดมาแล้วเขาจะต้องดู การยอมรับจากอะไรบ้างถ้าเขาเกิดมาเป็นลูกกระเทยอ่ะนึกออกปะ
อือฮึ
คือเด็กคนนึงเกิดมา เขาต้องมีความสุขที่สุดเขาจะต้องไม่มานั่งแบบแก้ปัญหาหรือรับปัญหาจากการที่เราแบบ เป็นแม่กระเทยของเขานึกออกปะ มันยากมาก ก็คุยเรื่องนี้กับแฟน
อือฮึอือฮึ
แฟนก็บอกว่า มันไม่ยากเลย บอกให้เขารู้ว่าเราอ่ะอยากให้เขาเกิดมาแบบไหน บอกให้เขารู้ว่าเรารักกันมากขนาดไหน
อือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เออเชื่อสักครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมันเป็นความหวังครั้งสุดท้ายที่เรารู้สึกว่า อันเนี้ยแหละที่น่าจะแบบเป็น passion ในชีวิตต่อไป
อือฮึ
อืม ที่เราจะแบบใช้ชีวิตต่อได้ ก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
มีมีลูก เด็กอะมันเกิดมามันมันจะบริสุทธิ์มากๆ ไม่ได้อยากมีเพื่อสนอง need ตัวเองว่าแบบเออมีลูกนะจะเป็นแม่คนนะ แล้วจบ passion ในการเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้อยากเอาลูกออกมา ให้มันขายเป็นคอนเทนต์นึกออกปะ
อือฮึ
เพราะเราต้องรับผิดชอบเขาทั้งชีวิต
อือฮึ
ที่อยากให้เขาเกิดขึ้นมา แล้วเรามั่นใจขนาดเนี้ย เพราะว่าเราก็มีแฟนที่เขาแบบเป็นพ่อคนที่ดีได้
อือฮึ
ถึงต่อให้เราแบบจะแย่ในวันไหนก็ตามเขาก็ยังมีพ่อที่น่ารักอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้ว plan มันเป็นยังไงอะคะใครทำในการมีลูกอะ
แผนในการเกิดเขาเนี่ยก็คือตอนเนี้ยปิงมีพี่สาวที่เป็นแบบเซลล์เดียวกันเลยเกิดจากแม่คนเดียวกันเนี่ยหนึ่งคน
ค่ะ
ซึ่งเขาก็พร้อมที่จะอุ้มบุญให้ เพราะเขาก็รับรู้ถึงปัญหาในครั้งนี้ อีกอย่างหนึ่งคือครอบครัวทางแฟนเขาก็อยากมีหลาน ซึ่งเขาก็เห็นว่าเขาเราก็ทำงานแบบนี้เขาก็ไม่ได้อยากให้ให้แฟนเราอะไปมีลูกกับคนอื่น
อือฮึ
ครอบครัวเขาก็รักเราเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยจดทะเบียนสมรสกัน
ค่ะ
กับพี่สาว แล้วก็
แฟนกับเขาเหรอคะ
ใช่
อือฮึ
อืม เพื่อเกิดลูกคนนี้ขึ้นมา
ค่ะ
อืม
Fun fact การอุ้มบุญคือการที่ผู้หญิงอื่นตั้งครรภ์แทน โดยวิธีการปฏิสนธิภายนอกร่างกายแทนคู่สามีภรรยาที่ไม่สามารถมีลูกได้ การปฏิสนธิอาจจะใช้สเปิร์มหรือไข่จากคนใดคนหนึ่ง ผสมกับไข่หรือสเปิร์มที่ได้รับบริจาค จากนั้นก็นำตัวอ่อนที่ได้ไปฝังเข้าในมดลูกของผู้หญิงที่อุ้มบุญ ในปัจจุบันการอุ้มบุญในประเทศไทยสามารถทำได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขของกฎหมายค่ะ เช่น ผู้หญิงอุ้มบุญเนี่ยต้องมีสัญชาติไทย ต้องเป็นญาติที่สืบเชื้อสายเดียวกับทางสามีหรือว่าภรรยา และก็ต้องไม่เป็นการรับจ้างหรือการหาผลประโยชน์จากการอุ้มบุญนะคะ ส่วนการอุ้มบุญสำหรับคู่รัก lgbtq ในประเทศไทย กฎหมายยังไม่อนุญาตให้อุ้มบุญได้ค่ะ แม้จะมีความพร้อมในการเลี้ยงดูก็ตาม เนื่องจากยังไม่มีกฎหมายรองรับค่ะ เพราะว่าการอุ้มบุญต้องเกิดจากความยินยอมของคู่สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นค่ะ
ขออธิบายนิดนึงนะคะเรื่องเอ่อการสมรสนะคือที่จริงอ่ะเพราะว่าในไทยมันยังไม่ได้ถูกกฎหมายเนาะ
อืม ใช
ที่ไม่สามารถแต่งงานกันได้นะตอนนี้
่ ใช่ใช่ใช่
แล้วการไม่ได้แต่งงานอ่ะมันจะมีคือพอคนสมรสกันแล้วแต่งงานเนี่ยมันจะมีสิทธิบางอย่างที่เด็กจะได้
ใช่
คืออันนี้ไม่ได้บอกว่าโอ้ my god คนที่ฉันไม่ได้พ่อแม่ไม่ได้สมรสกันมีปัญหาอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้จำเป็นเสมอไปแต่ว่ามันก็จะมีข้อ privilege บางอย่างหรือสิทธิบางอย่างที่เด็กได้ในเมื่อพ่อแม่ได้สมรสกัน
อืม ก็อยู่ในขั้นตอนของการผสมเทียมแล้วกันเอาง่ายๆตามภาษาคนเราเข้าใจก็คือการฉีดน้ำเชื้อ
อือฮึ อือฮึอือฮึ ค่ะ
เข้าสู่มดลูก
ค่ะ
มันจะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดครั้งละสามหมื่นบาท
ค่ะ
ทั้งหมดคือแปดครั้งเป็นคอร์ส
อือฮึ คือแปดครั้งจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด หรือว่าจำเป็นเลย
คือแปดครั้งเนี่ยถ้าไม่ติดแล้วในแปดครั้งเนี่ยที่เราเสียสามหมื่นสามหมื่นไปเนี่ย
อ่า อ่า
ก็จะมีเป็นเด็กหลอดแก้ว
ค่ะ
ก็คือขั้นกว่า
อ่า
ของการผสมเทียม
อือฮึ
อ่ากึ่งธรรมชาติ
ค่ะ
ก็คือการเก็บไข่
อืม
กับสเปิร์มเนี่ยมาไว้ในหลอดเดียวกันให้เกิดการปฏิสนธิ เออแล้วค่อยเอามาฝัง
ค่ะ
ในนี้ในท้อง ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งอันนั้นก็จะเป็นค่าใช้จ่ายประมาณสองแสนกว่าแต่ติดแน่แต่อยู่ที่ร่างกายของคนอุ้มบุญด้วยเป็นเด็กที่เราอยากแบบให้เขาเกิดขึ้นมาจริง
เขาโชคดีพี่
ๆการประกวดครั้งนี้ก็เหมือนกัน คือที่อยากประกวดปีนี้ เรารู้แหละว่าทุกคนนั้นเรียกร้องเรื่องสิทธิเท่าเทียมกันมานานมาก แต่เรื่องการแบบเลี้ยงดูบุตรที่เกิดจาก lgbtq อ่ะ ก็สำคัญกับเรามากในตอนนี้สำคัญกับปิงมากในตอนนี้อาจจะแบบหลายคนอาจจะแบบมองไกลตัวแต่ปิงรู้สึกว่า
อือฮึ
มันใกล้ตัวปิงมากที่สุดจะบอกว่าปิงเห็นแก่ตัวเรียกร้องเรื่องนี้ก็ได้แต่ปิงรู้สึกว่า ในอนาคต มันก็จะต้องมีเด็กที่จะเกิดจากการที่พ่อกับแม่เนี่ยรักกันโดยที่เพศเราเป็น lgbtq เนี่ยเขาควรได้รับการคุ้มครอง
ใช่
โดยที่เราอ่ะเป็นแม่ได้เต็มปากหรือได้รับสิทธิเท่าเทียมอ่ะกับเด็กคนอื่นๆ ปิงไม่อยากให้ลูกไปโรงเรียนแล้วโดนล้อว่าเป็นแบบ ลูกกระเทยปิงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นปิงอยากทำให้มันรู้สึกว่า ทุกคนควรเคารพสิทธิ์ของกันเด็กที่เกิดจาก lgbtq อ่ะที่ไม่ได้เกิดมาจากการเกิดแบบมั่วซั่ว เขาเกิดมาจากความรักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิงก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยสำคัญมากสำหรับปิงปิงเลยตั้งใจว่าปีนี้แหละถ้าลูกมาลูกก็ต้องเห็นในสิ่งที่เราได้ทำได้สู้ได้แบบมาเป็นกระบอกเสียง
คืออย่างหนึ่งที่เราควบคุมไม่ได้ในโลกนี้เหมือนกับคนที่เขาจะมาพูดอะไรแต่สิ่งที่หนูชัวร์เลยว่า อะไรที่เราทำด้วยความรักและความตั้งใจอะ
อืม
ลูกเราจะรู้เราสามารถสอนเขาได้
ใช่
เออแล้วแล้วถ้าเกิดคุณมีลูกคุณน่ะคุณก็อย่าสอนเขาให้ไปว่าเด็กคนอื่นเลยอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดทุกๆคนน่ะพ่อแม่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดอะแล้วสอนลูกตัวเองในเวที่ดีอะให้เคารพคนอื่นเคารพสิทธิ์คนอื่นน่ะมันก็จะเป็นสังคมที่ดี
อืม ใช่
มากขึ้น
ใช่
แล้วก็หนูก็อยากพูดอย่างนึงว่าถ้าเกิดพี่โชว์ให้ลูกพี่ว่าพี่รักตัวเองอะ มันจะโคตรมีความหมายอะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเกิดมาแล้วเขาเห็นว่าไม่ใช่แค่พี่รักเขานะพี่รักเขาชัวร์
อืม
อันนี้พี่รักเขาชัวร์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดพี่รักตัวเองแล้วพี่โชว์ให้เขาดูทุกวันนะเด็กมันก็จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเพราะรักตัวเองสำคัญมาก
อืม
หนูเป็นตรงเนี้ยที่พี่สามารถที่จะสอนเขาได้ในวันหนึ่งขอโชคดีนะคะหนูว่าต่อไม่ใช่วันนี้ในอนาคตข้างหน้าอยู่แล้วมันจะถูกกฎหมาย why not ทำไมไม่ล่ะ
เออทำไมถึงไม่
ขอบคุณมากนะคะที่มาแชร์ story แล้วมันจะเป็น journey ที่ที่ดีมากๆเลยหนูตื่นเต้นแทนพี่เลยอะ
ใช่ไหม
แล้วก็อยากให้พี่แบบรักตัวเองให้เขาเห็นทุกวันเลย มันจะสำคัญมากค่ะ
พี่อะก็รักตัวเองถ้าไม่รักตัวเองเราไม่พาตัวเองมาถึงขนาดนี้แต่ว่าแบบด้วยความที่เราต้องแข็งแรงแข็งแกร่งไง
ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ
นึกออกปะเพราะว่าเราอยู่กับคนแบบเราเลือกอยู่กับคนอ่อนแอหมดเลยแล้วเราคิดว่าเราแข็งแกร่งอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันก็เลยแบกมันกลายเป็นเดอะแบกใช่ตั้งแต่เด็กเลยที่เราแบบไปตบกับเขาไปนู่นนี่นั่นเพราะเราเห็นว่าเพื่อนเราอ่อนแอ
อือฮึ อือเป็น the แบก
คนที่อยู่ใกล้เราอ่อนแอ
หรือว่าถ้าเกิดพี่มองอย่างนี้นะนี่แค่พูดนะหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้อ่อนแอเท่าที่เราคิดแต่เราอยาก protect เขาเราอยากเป็นคนนุนแบกให้เขาอะบางทีอะเราคิดว่าอุ้ยเขาเป็นอย่างนี้เราต้องเป็น
อ่าประมาณนั้น เออ
the แบกเขาไม่ได้ขอนะเราอยากเป็นให้เขาเองแต่เราเสือกทำหน้าที่นี้ตั้งแต่เด็กจนมันชินไง
เออ ใช่ ใช่ใช่
แล้วเสือกเป็นเองไปคิดแทนเขา
เออ
อุ้ยเธอสู้ไม่ไหวฉันไปสู้แทนเธออุ้ยเธอเหนื่อยใช่ไหมฉันทำให้เธออย่างเงี้ยกลายเป็น
เออเอออะไรแบบนั้น
the แบกโดยธรรมชาติของตัวเองเลยเป็นคนที่แบบ
เออ
pleaser ให้คนอื่นคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอะไรแบบนั้น
ขอให้พี่นะคะเราคู่พี่โชคดีนะคะแล้วก็แบบรุ่งรางแน่นอนนะคะโอเคอะก่อนจากกันไปค่ะพี่มี
ค่ะ
message หรือว่าจะฝากอะไรกับรายการได้เลยค่ะ
ใครที่เห็นหน้าเห็นตานะคะไม่ว่าจะโผล่ช่องทางไหนก็ตามนะคะก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะก็ฝาก support กันด้วยนะคะแล้วก็ ใครที่อยากติดต่องานนะคะสปอนเซอร์ต่างๆนะคะก็เข้าไปดูได้เลยนะคะที่หน้าโปรไฟล์ ไอ จี นะคะสามารถ add เข้าไปนะคะที่ไลน์คุณลูกพีชนะคะแล้วก็สามารถทักหาได้เลยค่ะราคาน่ารักช่วงนี้นะคะกำลังเป็นช่วงเก็บตัวนะคะสำหรับ Miss Fabulous ขอทุกคนนะคะฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะช่วยกันโหวตนะคะให้กับปิงลี่ด้วยนะคะก็จะมีปิงลี่น้ำเพชรแล้วก็โฟโฟนะคะที่เป็นภาคกลางนะคะจากบ้านนางงามมิสขี้เมานะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
เย้โอเคค่ะใครนะคะที่ชอบ episode นี้นะคะรู้สึกว่าอยากจะแชร์ message ดีๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะคะที่มาที่นี่แล้วก็ทำงานต่อไปค่ะไปแล้วค่ะ
ใช่เลย
bye สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ ไลน์ นะคะ at Flow Days เว็บไซต์ค่ะ my flow days dot com Flow Days live with confidence หนูได้ข่าวมาอีกว่าพี่เนี่ยคบกับตำรวจ
อ่า
ตำรวจเขาบอกว่าเห็นว่าทนเนี่ยจริงหรือเปล่าคะ
<laughs> แล้วไม่ทนเหรอสามชั่วโมงอ่ะ
อ๋อเขาเหรอ
เขาคนนี้แหละ
สามชั่วโมงแล้วโคตรทนอ่ะฉันว่าทนเกินไปเอาฉันไม่ไหว แต่ว่าเขาก็อยู่กับ partner ที่ถูกและศีลเสมอกันน่ะ
อ่า
คนนี้ก็ดูสู้ตาย
ใช่เราก็เป็นคนแบบ
วันๆก็มีกันหรือเปล่าแปดสามชั่วโมงเงี้ย
ไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นทุกวันนี้ก็คือแบบเขาทำงานของเขาเราแบบอยู่คนละโซนคือแบบแยกกันทำงาน
อือหือ
อืมก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
แต่ตอนเจอกันก็คือมีตลอดไหมคะ
มีก็มีตลอดความเป็นผัวเมียก็ยังเกิดขึ้น